ไม่ไม่เต้ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวลงลงจากรถแล้วไม่ใช่
ลงแล้วลงแล้วขึ้นรถนะอันนี้ขึ้นรถนะ
เฮ้ย อย่างเท่ ทำได้ไง
มึงเอารถมาชนเลยแมน
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวผมไปฉี่ก่อนไปฉี่
มันดันไม่ได้
ผีหลอกอีกแล้ว
วันนี้ก็ดันไม่ได้ทั้งวัน
วันนี้ที่ผาย
ผีหลอกแล้ว
เปลี่ยนปะ
เปลี่ยนปะ
ถึงว่าน้ำมันหมดทุกวันเลย
อันนั้นคนขับ อันนั้นคนขับแล้ว
อ่าเวลายิงแล้วมันจะสนุกแค่ไหน
จัดไป
อ่ะ แล้ว
โคตรลั่น
รู้ไหมเนี่ย ดูปืนใหม่เอามาหรือยัง
สูงจัง
โอ้ยน้อยนะอมควายตุ๋ย เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปืนธรรมดาก่อนเลย เลือกผิดอันเหรอเนี่ย เออ
แนะนำให้แอดจัด กิจกรรมอีเวนต์มา มันจัดเป็นกิจกรรมได้มันให้เงินรางวัลได้
พอละนอนละ
รถมอเตอร์ไซค์ เอส ยู วี ใคร ถ้าขับได้ด้วย
User disconnected from your channel.
ที่ไหน
มีน้ำมันเลย
เอ้า วี เอส เอส สอง วี เอส เอส สอง
เอาเขื่อนไหม
อย่าใช้สองอย่าใช้สองนะ
ไม่มันมีสองทั้งสองอันเลยดิ
มันมันมีอ่า H H สองแล้วมีอีกอันหนึ่งอ่ะ ที่มันเป็นทรงเดิมอ่ะ
นั่นแหละ H สองเหมือนกัน
ถ้าอยู่อยู่ดีสี่กันป่ะ
ไม่ครับตอนนี้อยู่ใช่ใช่อยู่ดีสี่
ดีสี่วิ่งลงมาข้างล่างอ่ะ บ้านน่าจะอยู่ตรง
เสียง
ขวามา
พี่ใช้ scope ไหมเมื่อกี้
ไปดิ
อยู่นำห้าครับนำห้ามีรถกระบะคันหนึ่ง น่าจะติไม่ไม่รู้ลายพรางหรือเปล่า มองขับเครื่องบิน
ลั่นลั่นไวนะ เอ้า ลั่นไวนะผมว่า
เปนี้ใครก็ได้อะบ้านหลังเนี้ย
อ้ว
อุ้ย อุ้ยยิงแค่ชุดเดียวเองอะ damage ได้อยู่นะยิงชุดเดียวเองนะพี่เมื่อกี้เนี่ย
เดียว เพราะมัน bug ไออีเวนต์ยัง bug อยู่
ถึงถึงไหนแล้ว
ไวๆ เอาโอ้ย มันเอา scope อะไรใส่ให้นะ
มองนะ ถึงเที่ยงคืนได้ตีหนึ่งเพราะกูยังเล่นเกมอยู่เลยเนี่ย เออ ตายว่ากูเล่นเกมอีกสักพักใหญ่ๆอะ
อุ้ย
กูไม่ปิดห้องอยู่แล้วเดี๋ยวสาวๆมา
นี่
ว้าว
เออถึงมือถึงไหนแล้วมือถึงไหนแล้ว
เสียงปืนมันยิงรัวๆมันถลก
แต่ผมชอบนะพี่
อะไรนะ ตำบลอะไร
อ๋อไอหนึ่ง ว่าจะไปเอาเครื่องบินมึงไปไหนแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งมาลองปืนอยู่
ลองปืนในอีเวนต์ไม่ใช่มาดิ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไอ้หลังค้ามันใน ไอ้ในอาร์มเนี่ย
ต้น อยู่ไหนวะ
จา จาจะทำอะไร
โอ๊ย
เออ
จังเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาลูกซอง
ไม่ตอนนี้มึงถึงไหน โอ้ยในอาร์มไปเป็นจาสิบนาที แต่ว่าก็เกิดมาท่าใหม่มันยี่สิบนาที สามสิบกิโล
โอ้โห scope มันแบบ
ไม่ไกลประมาณหนองจากนี้ไปหนองค้า
ไม่ถนัดว่ะมันต้องนิ่งอ่ะ
ประมาณยี่สิบนาทีอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ เปลี่ยนปืนเลย
เออ
คือผมว่ายิงไวอะโอเคเลยนะ
มันเป็นปืนตัวเดียวกันวะ
ปืนตัวเดียวกัน ยิงไม่ถนัดเลย
ตะโขบมันอะ
เอ้าแมนกูสี่สวนสี่ศูนย์เลยเหรอ
เขาคุยกันมาแล้วเขาหัวกัน
มันซูมให้ด้วยวะ
เกินไปว่ะ
เอออะ ไม่ถนัดเลย scope
แค่นี้ก็รู้แล้วใครเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ
โอ้โห
มันจะไม่เป็นอย่างนั้นเลยตอนตอนมันลงแข่งจริง
เออ
นั่นนี่
ลั่นเร็วดี
นั่นนี่
มันลั่นเร็วดีแต่ถ้าแต่แต่คือกูขอไม่ใช่โอ้ปะเนี้ย
มัน scope ทำไมมันใส่ scope อันนี้ให้เหรอ
เป็นปืนอันที่สองไม่ใช่มันไม่ใช่ปืนอันแรก
อืมโอ้ยไม่ถนัด scope มันยิงยากอยู่
เสียงใครอ่ะโอ้ยตอนยิงหลังผมยิงยาก
How are you every day?
อย่าซื้อเข้าบ้านเด็ดขาด แต่ปืนมันลั่นเร็วนะยอมรับว่าปืนลั่นเร็วจริงเร็วกว่ามาสิบแปดอีก
มีคนใช้
โอ้โหอันนี้ไม่เล็งสโคป
รู้ได้ไงอ่ะ
ผมได้ยินเสียงพี่
ไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ผมผมเห็นแล้วพี่ผมกำลังผมกระโดดอ่ะแล้วมัน
เฮ้ยเดี๋ยว
ยิงไม่ได้
เดี๋ยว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 ไอ้นี่ปืนอะไรวะ ติด red dot ให้ด้วย
เป็นอะไรหนึ่ง
ไอ้ที่มันเป็น snipe ที่เข้ามาใหม่อะพี่
อ๋อ
ติด red dot ให้เฉยเลย
ติด red dot
เออเนี่ยตายเลย <laughs> ติด red dot อยากจะบ้าตาย เอ ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะ
อุ้ย
ไม่ทำอะไรได้วะเอาจริงไง
โอ้
นี่ไง
ตาย
เนี่ยทำอะไรได้ <laughs> ทำอะไรได้
ต้น
ครับพี่
ไอ้ยิงพี่ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
ไม่เข้าเลย
อีกแล้ว
พี่ก็จะตายแล้ว
นัดเดียวตายเลยเหรอพี่
หาตัวก่อนเสีย
ตายเลย
ใส่ red dot นึกว่าอยู่ในเกม เอส เอฟ
ตาย
ตายไปแล้วต้องรออัพแพดแก้ก่อน
ไม่ work ว่ะไม่ work ว่ะ
มันมันเสียอยู่ตรงเดียวที่มันต้องมาขึ้นลำทีละลูกทีละลูก
โอ้ยโดนต้นจนได้
อุ้ยผมเปลี่ยนแม็กอยู่
ตอนไหนอันไหนอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
พีหรือเอ็ม
อุ้ยโอ้โหได้ยินเสียงแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยโดนโดน
เฮ้ย
เอ้ยจักแม็กอันนี้
ผู้วิ่งชักไม่ทัน
เสียงใครเขา search อะไรอยู่แถวเนี้ยโอ้ยกำลังมองหาคน search ของเสียง search เสียงบั๊ก search ของอยู่ตรงนั้นน่ะ
โดนไหมพี่
เอ้ยไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกว่าจะออกซ้ายหมดเลยอะ
ไม่น่าเปลี่ยนรีบเปลี่ยนแม็กเลยผมติดเลย
อุ้ย
เหมือนขึ้น scope งงงๆวะ
มัน scope มันซูม
เออมันช้าใครอ่ะ
scope มันดีดไปไหนเนี่ย
scope ขึ้นช้ามาก
โอ้ย
โอ้ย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 
คือแบบถ้าคือคลิก scope ปุ๊บหาไม่เจอเลยนะ
อืม
คือ
อืมถ้าถ้าคลิก scope หาไม่เจอ
เห็นอยู่ตรงหน้านะ แต่หาไม่เจอ
แต่พอคลิกปุ๊บแม่งหายไป
หาไม่เจอจริงโอ้ยโอ้ยโอ้โห
น่าจะเป็นผู้ชายพี่คาตานะทองขายได้อะไรนะผมลืมหัวไปแล้วอะ
คาตานะทองขายได้เท่าไหร่
อ่าไม่ค่อยได้ราคาครับบอกดิบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ราคาครับสองสามร้อยเนี่ยบอก
จมดินไปแล้วไอ้หนึ่ง
จมตอนนี้จมอยู่เนี่ย
เครื่องบินหาย
อย่าบอกนะเลมันภาพมันไม่ render อ่ะ
เออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เออ
เครื่องบินคว่ำ
แล้วก็ยังลงอะนะ
เหี้ยแล้ว
ไม่รู้เลยเห็นหงายท้องหงายไส้ลงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เห็นเป็นลังกา
เหี้ยตกใจ
แอร์นอนแล้วมั้งเนี่ยบัตร
จมอยู่ใต้ดินเลยใช่ไหมเนี่ย
บินขึ้นเร่งเครื่องขึ้น
บี
เฮ้ยหมุนหมุนหมุน
บีสามใช่ไหมพี่
ทำไมมันหมุนอย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่ บี สาม บี สาม ข้างบน บี สาม บนหัว บี สาม นี่
โอ้ยทำไมหมุนเป็นสว่านอย่างนั้นน่ะ
ผมไม่เห็นนะคุณโอเห็นเหรอ
ผมเห็น
ไม่แต่เสียงรถใครอ่ะ
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถอันนี้บินอยู่ใต้โลกใช่ไหม
ใช่บินอยู่ใต้โลกเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยรถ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  รถรถรถ
บินได้ยังไงเออเร่งเครื่องขึ้นไป
User disconnected from your channel.
ชนชนชน
เอ้ยเร่งเครื่องขึ้นไป
ชนกำแพงขึ้นมาเลย
ชนขึ้นไปเลยแม่งอย่างกับแอดมินเลยกู
เสียงอยู่ใต้ดิน
กำลังจะขึ้นแล้วกำลังจะขึ้นแล้ว
ตุ้ม
เอาว่ะไปงี้ก็ได้นะไปทะลุบ้านคนอื่นก็ได้นะ
พาพาคุณพาไอพีเอสผมตกด้วยเนี่ยวิ่งมาตรงเนี้ยคุณดูเหลือห้า
มีคลิปมีคลิปเดี๋ยวเอาคลิปให้ดู <laughs> ทะลุแมปครับ
ไอเสียงรถ
ปุ้มขึ้นมาแล้วตาย
โอ้ตาย
ตาย
ตายไหมเนี่ยเออ
เสียงรถ
เออไม่ตายว่ะ
โอ้ตาย
ไม่ตายว่ะเดี๋ยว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 โอ้ยแค่ซีหนึ่ง
บ้า
ไหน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 อยู่ไหน
มันชนตายใช่ไหมคุณดู
เนี่ยอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่
อ้าวตายเลย <laughs> รักษาคนไข้รักษาได้เหรอ
มีเอ่อฟินิกป่ะ
ไม่มีครับ
จอดสิเดี๋ยวจะจอด เดี๋ยวจะซ่อมให้
เกิดเลยเกิดเลย
มีอยู่ตรงไหน
มันมาขับเครื่องบินแน่เลย มันจะมาขับเครื่องบิน
อยู่ตรงอ่ะเส้นเหลืองจะถ้าเอามาจากออกมาจาก airfield ใช่ไหมมันจะมีโค้งแรกอ่ะเส้นเหลือง
น่าจะมาเอาเครื่องบิน
รถมอนน่าจะบันเนี่ยเยอะมันเนาะ
ชนเครื่องบิน
ไม่แต่
เออมันชนเครื่องบินมันชนเครื่องบินให้เครื่องบินหลุดน่าจะเครื่องบินมันถ้ามันลงรถเอาเครื่องบินนี่เราก็ต้องซ่อมซ่อมรถซ่อมยางมันให้
ดักดักไอ้มันนะดักได้
ยางซ่อมยาง
ไวอะไรมึงสัตว์ได้ได้ได้แต่แอปได้แต่แอป
ตรงตรงบ้านปะหนึ่ง
น่าจะเดี๋ยวแป๊บดูก่อน
เอามานี่
ใครแจกใครแจก
เออใช่ใช่ใช่
มันชนไม่โดนเครื่องบินติดมอไซค์อยู่
คุยอะไรมึงคุยมึงคุย
ไม่หลุด
ใครแจกควยเต็มที่เลยพี่ตอนนี้
จอดรถยนต์เมื่อไหร่บอกเลยอยากรั่วแล้วไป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 แอบแอบแอบไปหลังรถมันไม่รู้ไม่รู้คุณแม่ไป
เล่นอะไรกันสองคนนะ
จอดจอดยางจอดยาง
มายังครับถึงไออยู่ตรงไอบ้านในพวกเนี้ยก่อนเข้าถ้ำก่อนเข้าอุโมงค์
วันวัน
ทำอะไรกันครับผมทำอะไรกันครับ ขอตรวจค้นด้วยครับผม ขอตรวจค้นด้วยครับ ยกมือครับ ยกมือ
อุ้ย กลัวจนได้ กลัวจนได้
ขอตรวจค้นครับ ขอตรวจค้นครับ เออ ยกมือ ยกมือ เออ โอ้ มียาด้วย
นี่แนะนำ
นึกว่ารถผมไปแล้ว
โอเคครับผม อุ้ย
อ้าว เปิดไปแล้ว
อุ้ย จะตายแล้ว
เอาตายได้ไง
กดผิด
มันเจ็บ
เจ็บมา
กดผิดกดผิด
รถมันระเบิดได้เอ้ยเครื่องบินระเบิดได้
นั่นไงรถกระบะ ชน
ล็อกไว้ก็ดีนะครับ คนใจดีมีน้อยนะครับ
ครับผมพอดี อันนี้มันเอากุญแจไป
ผู้หยิบมอไซค์นี่มันรู้เลยว่าเป็นรถกู
อ่าถ้าฟาร์มคีย์การ์ดได้ก็เอามาขายให้พวกผมได้นะ พวกผมรับไม่จำกัดครับผม
ได้ครับได้ครับ ปกติเจอผมก็ขายเดียวผมลงเองไม่ไหว
ลงทำไม
ได้ครับครับผม
เชฟทนมึงจะลงทำไม
ขายขายรับซื้อตามชั่วโมงครับ ถ้าเจ็ดสิบชั่วโมงก็เจ็ดหมื่นถ้าหกสิบก็ลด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 ไป
ถ้าได้ร้อยชั่วโมงก็ให้แสนหนึ่งอะครับ
มันไม่มีนี่ดิ
มันมีถึงครับร้อยชั่วโมงเจอมากสุดเจ็ดสิบเอง
อ๋อถึงครับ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 สองใบ
สองใบร้อยสี่สิบ
เอาไปเลยครับแสนสี่
ไอ้คันนี้มันซ่อมได้ไหมอ่ะ
คันนี้นะ
ใช่ใช่
ลองดูถอดประตูออกมา ถอดประตูเออเอาหาหัวเทียนหน่อยเดี๋ยว
พังแล้วเปิดฝากระโปรงไม่ได้แล้วเปิด
เปิดกระโปรงเปิดกระโปรง หาหาของกิน
แม่งล็อกเลยไอ้เหี้ยสัตว์กูจะไปเล่นรถซะหน่อย
ในตัวมีแต่แบนเดด
ผมว่าจะทำรถผีสิงให้ดูซะหน่อย
ไหนไหนล็อกเปิดลองลองให้มันเปิดล็อกดิลองให้มันเปิดล็อกดิ
เอาเอาล็อกออกให้ผมแป๊บนึงครับ พอเอาล็อกออกปุ๊บนู่นขี่กลับบ้าน
อ้าวออกไว้ออกไว้ออกให้ เออ
เฮ้ยไม่ติด
ไม่ติด ไม่ติด
อ่ะไม่ติด
ติด
ไม่ติดแล้ว
อ้าว อยู่บ้านคุณทำได้ทำเอา
ไม่ติดแล้วอ่ะ
ไม่ใช่
มีมีใครได้ลองปืนใหม่บ้างยังครับเนี่ย
อ๋อลองครบแล้วครับ
ไปแล้วเหี้ย เอาแล้วเอาแล้ว
รถผีสิง
รถผีสิงเว้ย
งงงงงง
ก็เหมือนสตาร์ทอย่างเงี้ยช่วงรีบเร่งอ่ะ
ทำไม่
รถผีสิงรถผีสิง <laughs> งงเลยงง งงในงง เอีย ถ้ามันขึ้นปุ๊บนี่ไปเลยไหม
อ่ะล็อกล็อกไว้เลยครับ ล็อกไว้เลยครับ
เดี๋ยวมันไม่รู้เดี๋ยวมันจะพุ่งใช่ไหม โคตรเท่อะ
น้ำมันลดไหม
อ่าไปดับไว้ครับเดี๋ยวน้ำมันหมดน้ำมันหมด
แล้วมันจะพุ่งใช่ไหม เออ แหมถ้าพุ่งแรงกว่านี้นะ
อ่าอันนี้เล่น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 
เฮ้ยเสียงซอมบี้ระเบิด
ตรงไหนครับ
เล่นเล่นคนเดียวอะ
โอ้โหเล่นเล่นเล่นอยู่พักใหญ่เลยนะแต่หืม
ไง
เล่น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  ถ้าเป็นลายไทยเลยนะ
นาติบัง
ไหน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 
เป็นอะไรไทยอยู่เนี่ยว่าปวดหัวแน่เลยเนี่ยจริง
โอ้โหพี่
โซนโซนนะครับ
ตอน
ไปแกล้งติดอ่าง
ตอนที่อยู่เลยยิ่งยิ่งยิ่งกว่าปวดหัวอีก